โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ อึ๊บ อ่า โอเค โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยสบายดีเด้อ โดยเจ้าบ่สื่อเทือง
โดย
แม่นเนาะ
แม่น
เออมาถึงหม่องอยู่บ่นี่
ถูกอยู่
ถือ <laughs> ถึกอยู่เนาะ
โดย
อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็อ่ามาฮอดมาถึงเด้พี่น้องเอ้ยเนาะคือเป็นหยังคือเอ่อมันยังบ่ยั่วอยู่แท้อันนี้คือเป็นจังซี่
เป็นแนวนี้แหละค่ะ
เอ่อกำลังออกมาอยู่บ่หรือว่าจั่งใดอันนี้
กำลังออกมาอยู่
โอ้โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราจังถามรายละเอียดเพิ่นอีกเทื่อหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ทางบ่ตาเพิ่นเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ระวังตะปูเด้อบ่ตาเด้อ เอาพี่น้องเอ้ยพาโธ่เนาะอากาศก็ร้อนอ้าวซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ กราบทักทายสบายดีเด้อเนาะพี่น้องเนาะสบายดีเบิดสุขูสุคนพี่น้องเอ้ย อ่าทางบ่ตาเพิ่นแก่ผ้ากระจาดมาให้เอ้ยมื้อนี้
โดย
นี่บ่สิเอามาใส่นี่บ่
โดย
เออพี่น้องเอ้ย เนาะ อยู่กับไผพากันอยู่กับไผอันนี้
อยู่กับผัว
อยู่กับผัวผู้นั้นเด้แม่บ่
บ่ นี่อันเพิ่นนี่เด้เรือนใกล้กัน
เออ โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เหยียบ
ไปซะเนาะอัน อ้าย
เออ
อ่าคนพากระตาดลงก่อนเนาะ พี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวสิเอาพากระตาดคนพากระตาดลงก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไผ
อ่าโธ่
บ่รู้เลย
เออ
ถามสวนเพิ่นอยู่
อื
โอ้ยบ่ตาเอ้ย
ม
เจ้ามาช่วยหลานค่อยสาธุบ่ตาเอ้ย
เออดีใจบ่
โดยขน้อยดีใจยาย
เออ เออเอาไว้ใส่เนาะเคลียร์บ่เมียนได้เด้อ
ข้าวก็
เออ
กินเบิดแล้วก็
อันละบ่าวเอ้ย น้ำในกับหลานกินน้ำขน้อยนี่แล้วอันยาย
อื ม
บ่มีน้ำในกิน
เนี่ยเรื่องราวเพิ่นเป็นมาได้ไดซะนี่คือได้มาอยู่ออกมาอยู่นี่น่ะ
อ๋อ บ่ถูกบ่ต้องกันนี่แหละบ่าว
บ่ถูกบ่ต้องกันกับไผน่ะ
กับอันลูกเจ้าของดินเพิ่นอยู่ในหั้นเด้
อันนั้นมาอยู่ดินไผอันนี้น่ะ
ดินพ่อบ้านเพชร
ดินบ่ว่านเพชรมาอาศัยอยู่ซื่อบ่
โดย โดย
อ๋อแต่ว่าเราบ่ยังบ่ได้มีที่ของของตัวเอง
ก็ คือว่าอันอิ บ่รู้คือกันว่าเพิ่นขายให้บ่หรือว่าแนวใดหั้นน่ะ
อื ม เอ้าคือว่าจั่งซั้น
เพราะว่าแต่อันดินน่ะหั้นก็เป็นดินของข้อยที่บ่าวเตียงซื้อให้แล้วเพิ่นยังบ่ทันได้เซ็นเงิน
อืม
เพิ่นยังบ่ทันได้ถอกเงินให้ก็เลยว่ายังบ่ได้เป็นที่เจ้าของหั้นนะ
อ๋อ
เพิ่นได้ยินว่าเพิ่นว่าสิถอกนำหลังเพิ่นว่า
จั่งใดเนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าหายังบ่ได้มีที่มีทางของตัวเองเนาะพากันมาอยู่นี่ก่อน
มามา
โดยขอเพิ่น
อ่าคือบ่ใส่ส่งหำใส่ส่งอยู่ห่าใส่ส่งเด้อ
ส่งก็บ่มี ขาดเบิดแล้วว่าเอ้ยส่ง
<laughs> เสื้อผ้าก็บ่มี
โดยแบบ
เอ่อแต่ก่อนนี่มีเฮือนอยู่ในบ่นี่น่ะ
มีเรือนอยู่ในเด้
อ๋อ
ก่อนมีเรือนอยู่ในแล้วบัดนี้แหละมันบ่ถูกบ่ต้องกันแล้วเพิ่นให้ม้างออก
ม้างม้างออกบัดนี้
โดย
อ๋อแต่ก่อนน่ะมีเฮือนอยู่ในม้างออกแล้วมาเฮ็ดอยู่นี้บัดนี้
โดย
เฮ็ดใหม่บ่คือว่าอัน
เฮ็ดใหม่แต่ว่าสังกะสีตัวเก่าเสาตัวเก่าเครื่องตัวเก่า
เอ่อ อ๋อ โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะพากันอยู่พาโธ่เนาะอันนี้พากันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังซะซุมื้อนี่
บ่มี
บ่มีได้เฮ็ดเลย
โดยมีแต่ตัดอ้อยไปวันๆหั้นแหละ
เอ่อไปตัดอ้อยมื้อนี้บ่ได้ตัดบ่มื้อนี้
แต่ตอนนี้บ่มี บ่บ่ได้ไป
บ่ได้ไปเป็นไรคือบ่ได้ไปมื้อนี้
มันเบิดบ่อนตัดแล้ว <laughs> มันทางไกลแล้ว
อืม อ๋อมันทางไกลเบิดหม้องตัดแล้ว
โดย
เลยบ่ได้ไปเนาะเอ่อผู้นั้นผัวผู้นั้นเนาะ
แม่นผัวใหม่
โดยอ้ายสบายดีได้เด้อโดยอืมชื่อว่าจั่งใดก่อผู้น่ะ
โกะ
โกะ
คือว่ากู
โกะโกะเทือง
โกะ
โอ้ย
<laughs> ลูกมีลูกจักคนน่ะนี่
ลูกข้อยห้าคน
มีห้าคน
โดย
อ๋อมีลูกอยู่ห้าคน
บอกเพิ่นตรงๆเด้อลูกเอ้ย
แล้ว
ไปให้เบิดซะลูก
สาม สามคนแล้วเมืออยู่นำย่าเก่าเขา
อ๋อ
แล้วอีกผู้หนึ่งก็เมืออยู่บ้านอยู่ปากช่องเขาเอาเมือ้
โอ โดยโดยอ่าตะลูกห้าคนพี่น้องเนาะ
สบายดีนะสาว
แต่ว่าแต่ว่าอยู่อยู่ในนี่สองคนเนาะ
โดย
สบายดีบ่ล่ะ
เออทาง ทางบ่เวียดอ่าสาวแววแววตาพี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดีบ่าว
<laughs> ฮ่าโธ่
อ่าบาดนี้หาก็เห็น
อ่า อากาศมันร้อนเนาะ
ตัวจริงเนาะอันนี้เนาะ
เออยังเคยเบิ่งเพิ่นอยู่บ่รู้จักเพิ่นอยู่บ่
เคยเบิ่งเคยติดตาม
เออ บ่แซ่ได้จ้ะรู้จักอยู่บ่
รู้จักเบิ่งช่องมาแสนอยู่
เออ <laughs> ติดตามเบิ่งดูเนาะอ่าซื้อผ้ากระตาดมาให้มื้อนี้น่ะอ่าเป็นทางอันแม่ฮักของอ้ายมานเพิ่น
ดีแล้วนะ
โดย
ซื้อเพิ่นให้ซื้อผ้ากระตาดมาให้กับอันอ่าไผ่ตังบ่คือว่าไผ่ตังนำพร้อมบ่
ใช่ตาม
อ่าไผ่ตังสามผืน
อ๋อ
อ่าซื้อไผ่ตังสามผืนผ้ากระตาดแหน่แล้วก็เหล็กตะปูแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะมาให้มื้อนี้เด้อ
โดยโดย
พอได้ให้ทางอ้ายเพิ่นตอกผ้าใส่ยามฟ้ายามฝนมานี่ห้วยฝนฟ้านี่เปียกได้นี่เนาะ
แม่นแหละยาย
อื ม
เครื่องก็มายุมาย่าอยู่บ่มีน้ำมีในสักของ
เนาะ บ่ได้มีน้ำบ่อยู่นี่
บ่
บ่มีน้ำใช้เนาะ
บ่ขอน้ำกินก็ขอยกเอานำเพิ่นนี่แหละ
อ๋อกินน้ำกินน้ำบาดาลบ่
โดย
โดย
อ๋อ
<coughs> ขาน้อยก็เว้าดีแหละมาทางให้ยาย
บ่
โดย
เฮือนอยู่ไสเฮือนแม่อยู่ไสน่ะ
ละ อันนี้เรื่องขาน้อย
อ๋อนี่บ่
โดย
อ๋อแล้วก็ผู้ใหญ่เพิ่นช่วยบ่นั่นก็
โดย
เอ
อันน่ะอันหลานหลานชาวเพิ่นก็กินน้ำขน้อยนี่แล้วแม่เฒ่าให้เฮากินน้ำกว่าแม่เอ้ยว่ะเฮาบ่มีน้ำกินแม่เอ้ยว่ะ
อ อื ม อา เอาๆอดไปเนาะซามมันมีที่มีทางเพิ่นเพิ่นให้อยู่อาศัยอยู่นี่ก่อนบ่หรือว่าจั่งใดแบบ
อัน
เพิ่นว่าซั่นแหละ
ถ้าเราหาได้บ่เราจั่งซื้อเดินซื้อหยังไว้บัดนี้เนาะ
อัน บ่าวอันเตียงเพิ่นซื้อนะหั้นแหละเพิ่นยังบ่ทันได้เซ็งเงินให้อันคืนนะแบบว่าซื้อนะหั้นแล้วเพิ่นไล่ออกจากหั้นแล้วยังบ่ได้เอาเงิน
อ๋อดินตัวนั้นน่ะบ่เตียงเพิ่นเพิ่นซื้อให้
โดยแล้วเพิ่นนั้นให้ออกจากหั้นแล้วยังบ่ทันได้อันเซ็งเงินเพิ่นว่า
อ๋อบัดนี้คันเพิ่นให้ออกแล้วอันทางคนอยู่หั้นน่ะเพิ่นสิคืนเพิ่นสิเอาเงินให้เราบัดนี้
ให้ให้ออกก่อนแบบว่า โดยแบบว่าให้ออกก่อนมันเพราะมันร้อนหั้นนะ
อ๋อ อ๋อ
มันร้อนแล้วออกมาก่อน
เพิ่นเพิ่นสิจ่ายให้เราอยู่บ่ล่ะผู้ผู้ใดสิจ่ายให้เรา
น้อยก็
ผู้ผู้เพิ่นไล่เราออกน่ะบ่เพิ่นสิจ่ายให้
แม่นเพิ่นผู้ให้ออกหั้นแหละ
อ๋อ
เพิ่นสิจ่ายอยู่
เท่าใดคันว่าเพิ่นจ่ายให้เราน่ะ
เพิ่นว่าสิให้สี่หมื่นเพิ่นว่า
เพิ่นสิให้สี่หมื่น
เพิ่นก็สิจ่ายนำพ่อบ้านเพิ่นติบ่
อื ม
เอาเพิ่นคุยกันกับพ่อบ้านเพิ่นเด้
โอ้คือเป็นแนวนั้นเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะว่ามาเป็นดินเราอยู่เพิ่นคือสินั่นนี่เนาะ
โดย
เพิ่นคือสิไล่เราออก
เอ้าบ่ถูกบ่ต้องกับลูกเพิ่นเนาะอีกอย่างมัน
อ๋อบ่อยากอยู่ใกล้กันว่าซั่นซะ
แม่น
อยู่ใกล้แล้วแฮ่งสิมีปัญหาเติมเนาะ
แม่น
ก็เลยหนีออกมาก่อน
หนีออกมาก่อน
โอ้โดยโดยพี่น้องเอ้ย
ได้เนี่ยอยู่แนวกินกับขน้อยกับกำลัง
ทางบ่แซนก็กำลังยังบ่ได้รู้หยังเลยพี่น้องเอ้ยเนาะก็มาเป็นเทื่อแรกครั้งแรกคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่ามามื้อนี้ก็พอดีว่าทางแม่รักของทางอันอ้ายหมานเนาะเพิ่นอยากให้ซื้อผ้ากระตาดมาให้หั้นนะอ่าพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยเข้ามามื้อนี้เลยกับสั่งเครื่องสั่งของมาให้เพิ่นแหน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเออโธ่
จะถูกแล้วอันยาเอ้ย
ยังบ่ได้มีผู้ใดเข้ามาช่วยบ่
มีแต่บ่าวหยังบ่าวลาวพาเพลิน
อ๋อเพิ่นเพิ่นช่วยหยังนำแหน่
มีแต่เพิ่นอันบ่บ่รู้เลยเพิ่นว่ามีคนฝากเงินมาให้ก็มีเงินพันเดียว
อ๋อช่วยช่วยเบื้องต้นเพิ่นมอบเงินให้เนาะ
โดยเพิ่นมอบเงินมา
อ๋อโดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะเอาๆดีใจนำสู้ๆต่อไปหั้นแหล้วเนาะอ่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปเก็บออมไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะอันใดที่ว่าอ่าเราไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วก็เก็บไปเฮ็ดไปสู้ไปเนาะหาไปซุมื้อนี้เวียกหลักๆก็คือไปตัดอ้อยบ่
โดย
อา
สบายด
เบิดบ่อนีตัดแล้ว
บ่ต้องตัดเนาะอาเป็นจั่งใดซะในครอบครัวนี่หลักๆอีหลีมีมีหยังแหน่ขาดแคลนหยังแหน่ในครอบครัวนี่
อันจะ
ก็ขาดหลายหั้นแหละบ่าว
บอกเพิ่นรู้เลยนะ อืมเสนอให้เพิ่นฟังบ่ได้ลูก
อืม อืม
แม่โตบ่มีลูกหล่าเอ้ยเว้ารถอีหล่าเอ้ย
<chuckles> อาโตเนาะแม่แม่ชื่อหยังซะ
ชื่อชื่อขน้อยนะชื่อปั่น
ชื่อปัน
โดย
แม่ปันเนาะ
โดย
อ่า
หลานแหละนี่ก็ได้
ดาน
โดย
อ่า
ผู้มีพ่อมีแม่ย่าเอ้ย
เออ
ช่วยหลานขน้อยแด้ย่าเอ้ย
เออ เอาพี่น้องเนาะ
บ่มีหยังแล้วย่าเอ้ยหลานขน้อยได้กินน้ำกินใน
เออ
แนวอยู่แนวกินก็คันขน้อยได้ขน้อยก็ให้กินหลานนี่แพงแท้ๆย่าเอ้ย
อืมแม่เฮ็ดหยังซะซุมื้อนี่ แม่เฮ็ดหยังซะซุมื้อนี่
ฮะ
แม่เฮ็ดเวียกหยังซุมื้อนี่
ขน้อยบ่ได้เฮ็ดเวียกหยังได้ย่าเอ้ยผัวขน้อยบ่ตัดน้อยก็เพิ่นมาเลย
อ่า อ๋อ
ทุกข์ยากไปที่แล้วย่าเอ้ยคือย่าเห็นนั่นแหละย่าเอ้ย
อ๋อ อยู่ไปแบบนี้ก็ร้อนซ้ำเนาะร้อนอ้าวซ้ำเนาะ
โดย
อา เอาสู้ๆไปแหล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
หมักพริกหมักพริกก็กินน้ำขน้อยแหละย่าเอ้ยบ่บ่มีเงินซื้อ
อืมมาเฮา เฮามาอยู่นี่ก็คันคือว่ามีน้ำมีหยังยังว่าพอได้อั่น อ่า ปลูกเนาะ
โดย
โดย
อ่าอันใดที่เราพอปลูกได้เราก็ปลูกหั้นน่ะ
ขน้อยสมุนพริกหันเต็มชวนขน้อยน่ะ
อืม
หมักพริกเธอเต็มชวน
น้ำสูบเอานี่บ่
โดยขน้อยก็กินขน้อยก็เอาให้หลานแน่กินก็บาปมันเด้จ้ะ
อืม
ไม่เท่าน้ำก็หาบ่มีน้ำกินได้ไม่เท่าเอ้ยก็ไปยั่วเอาหลานเอ้ยว่าไม่เท่าบ่ได้ให้ลูกเอ้ยว่า
อืม
นี่ กินน้ำขน้อยนี่แหละน้ำก็ได้บ่มีนะบ่อนกินได้จ้ะย่า ทุกข์ยากอะแล้ว
บ่ได้มีหยังเนาะ อา
โดย
พี่น้องเอ้ย จักสิว่าจั่งใดเนาะ
เผลอๆมาน่ะบ่แม่นอันบ่แม่นขน้อยว่าปากเป็นดอกอัญญาเอ้ยเผลอๆมาจนฮอดสิบ่มีข้าวกินผู้สิเว้าเพียงบ่อัญญา
อืม
มื้อนั้น
อย่าดื้อลูก
มื้อนั้นได้มาแขว้งอันได้มาแขว้งในสวนไม่เท่าเลย เก็บ เก็บมาให้หลาน ไม่เท่าเฮาบ่มีแนวกินก็เอาแนวกินมาให้ขน้อยน่ะเฮ็ดได้
อืม
เบิ่งนี่กว่า
เอาเนาะแบ่งกันไปหั้นแหละช่วยกันไปเนาะ
โดย
อ่าบ่ได้อาศัยกันอยู่ใกล้กันพี่น้องเอ้ย
วังวังหันก็ขน้อยก็ได้น้ำชุมเขาบ่าวโอดีขน้อยก็ได้บ่าวเตียงทอง
อืม
บ่าวชีขน้อยก็ได้
อื ม โดยโดย
ก็จะหนึ่งพุทธละอีลาบ่มีข้าวมีน้ำก็ได้ลูกเอ้ย
พากันรับจ้าง อ่าพากันรับจ้าง ไปเป็นวันเนาะแต่ละมื้อเนาะ
โดย
อ่า
อัน
ผ้ากระจาดนี่ก็มีแต่ใส่อ้ายเพิ่นใส่เองไล่อยู่บ่
ได้อยู่เพิ่นใส่เองได้
อ่าเพิ่นใส่เด้อ อ่ายามร้อนยามฟ้ายามฝนมามันก็จั่งบ่ฟ้า
อันนั้นยาอัน ขน้อยว่าว่าอันขน้อยถึงขน้อยสิเว้าต่างหลานขน้อยนั่นอยากโคน้ำชากอะไรยา ให้หลานนี่แล้วยา
อยากได้น้ำน้ำสร้างบ่
โดยอยากให้
มันเอามันบ่แม่นที่เราเราสิมาเจาะได้อยู่บ่ซะบัด
ฮะ
ยังบ่แม่นที่เรา
ได้ ว่าเพิ่น
ได้
อืม
เพิ่นอนุญาตให้เจาะอยู่เพิ่นว่าเพราะว่า
อยู่ ได้อยู่เพิ่นเพิ่นอนุญาตให้เจาะอยู่
ได้ยินเพิ่นว่าว่าสิเซ็งเงินนำหลังเซ็งเงินให้พ่อบ้านนำหลังเพิ่นว่าซี้หั้นนะ
อื
อืม
มอ๋อ
จะถูกแล้วยาเอ้ย
ที่ที่เนี่ยเป็นที่ในบ้านบ่
แม่น
เพิ่นมาให้อยู่เนาะ
โดย
อ่า
เสนอเพื่อนไหนละมึงก็ได้บ่มี
อยากได้น้ำบ่
โดย
อยากได้น้ำ
สำคัญเลยเนาะ
หลานชาวแล้วอยากได้น้ำหมาญาเอ้ย
อ่
อยากได้น้ำแหล
ขน้อยคิดจ
า
ะ
งชาญหลานนาลีได้ญาเอ้ย
อืมเป็นเรื่องข้าวเรื่องน้ำจำปาได้ซะในใดซะซุมื้อนี้
ว้าวน่ะแม่อีละ
ยังขาดก็ขาดคือกันหั้นแหละ
<chuckles> ขาดคือกันเนาะ
ขาดบ่มีหยังแล้วยาเอ้ยทุกข์ยากปากหมองนี่แล้วยาเอ้ย
อ่า
เอาพื้นเงินคำสมบัติก็หาที่ใช้ก็บ่มียาเอ้ย
อืม โดย อ่าเนาะพี่น้องเอ้ย เอาสู้ๆไปแหล้วเนาะ อืม
บ่มีเงินมีคำแล้วยาเอ้ย
<laughs>
เอาพื้นข้าวน้ำความกินก็บ่มียาเอ้ย
โดย
อืม อันนี้เพิ่นเอาไปถ่ายรูปเอากับมือกระยาละเอ้ย ช่วยก็น้อยแน่ช่วยหลานก็น้อยแน่
น้ำบ่มี
อืม
คืออีดูปูนาเด้ขน้อยนี่ขน้อยน่ะ
มันมีน้ำเนาะ
สิเฮ็ดหยังก็ยากบ่าว่าน้ำบ่มี
ลางเทื่อขน้อยค่อยได้ยาจะว่าขน้อยบ่ค่อยได้
ค่อยหยังไปดู
ค่อยน้ำหลานนี่ได้
ค่อยน้ำลานเป็นจั่งใดคือว่าค่อยน้ำลาน
โดย เดี๋ยวค่อยมันบ่มีพี่จังนี่แล้วยาเอ้ย
อืมฮะ
ข้าวขันแรงเก่งขันหม้อนี่เลยมื้อนี้ก็บ่แม่นอุ่นข้าวเย็นบ่มื้อนี้ก็ได้
<laughs> เออหากันหาหั้นแหล้วเนาะหาไปพอได้ กิน อ่า อืม
ได้ขน้อยก็ภูมิใจอะยาเอ้ย คือเบิ่งหลานแบ่งเล่มังคอกมะเขือมาให้ขน้อยก็บ่ได้สู้เอาน้ำเขาได้อะยาเอ้ย
อืม
ยันว่าหลานบ่อิ่มขน้อยนะ
โดยโดย
เอาไม่โก้ยลูกมึงครับ
เอาสาพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่นี่มันสิทับเจ้านี่ลูก
อ่าเดี๋ยวสิอันนั้นก่อนเนาะเอาผ้ากระจุงกระจาดลงก่อนพี่น้องเอ้ย เอาลงไว้ให้เพิ่น
แทงก็ได้แทงก็ได้
ค่อยๆลิ้นให้ข่อยจับกล้องให้เจ้า
อ่ะ ไว้ นะพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยว อ่า
นี่ก็ของอ้ายเพิ่นล่ะบ่
แม่นแม่นเอาไว้เอาไว้ได้อ้ายมีขนมนมอยู่หั่นกับผ้า ไปตั้งสามผืน
โอ้ตุ๊
ไปตั้งไปตั้งสามผืนพี่น้องเอ้ย
อยู่มามุงในเตียงแล้วนี่บ่
แม่นไปตั้งสามผืนน่ะอ่ามันมี
เขา
สี่คูณสี่สองผืนแล้วก็สามคูณสี่สามคูณแปดสองผืนหนึ่ง
มาให้
โอ้
อ่า
มันก็
ลงที่สองไว้
วางมันบาดมือเด้อ
อึ๊บ
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ เอายับอีกไว้ว่า
เดี๋ยวอีกสองมือคอยอ่ะคอยเห็นเลย
เอาเจ้าจะใส่ได้เพิ่นบ่อ๋อโอเคใช่ อ่า มีมีมาแล้วก็ใส่ได้เลยเนาะ
เดี๋ยวว่าบ่แรงแดดอ่อนสิใช่เลยนะโก้เนาะ
<laughs> มันมันตั้งตั้งตั้งใหม่ก่อนเนาะตั้งหลักใหม่ก่อนเนาะ
เองเลย
เอ้ย อึ๊บ อ่า โอเค สิบแผ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอ
อ่า
อ
ได้ได้
สิเป็นแต่พ่ออยู่บ่สิบแผ่นนี่อ้าย
<laughs>
เบิ่งก่อนเนาะ
เออ ติดตามเนาะ ทางว่าพี่น้องเนาะเพิ่นก็
พอบ่พอเอ่อพอบ่พอให้พอว่าซั่นนี่
อ่า กึบ อ่า
บาทเออเข้าครับ
เนาะ
เดี๋ยวแทนอยู่ได้เนาะว่าตาเนาะ ยันจ่อยมือแล้วเนาะ อย่างนี้บ่เสียข้าวยังหวานนี่
เอ๊ะมันคานี่
แต่ว่าอ้ายเพิ่นเคยอั่นไปอั่นเฮ็ดงานบ่อน นี่จักคือแบบคล่องแคล่วแท้ครับ
ขายผ้าได้อยู่บ้าน
<laughs>
ฮะ
ข่อยขายผ้า
โอ้ยจะพอแล้ว เพิ่นคือคือเด้อแม่นดีเนาะว่าตาเพิ่นน่ะคนขายผ้าได้พี่น้อง
เอ
เป็นการเฮ็ดการทำเพิ่นนี่
โอเค
อ่าแบบว่า จวดจ้าดเลย จับเพิ่นนะแบบว่าคือแบบมั่นใจแล้วสินะ บับบับเขาในการจับแบบว่าคล่องแคล่วว่าซั่นซะ
ใช่ฮะ ได้บ่
เอ๊ะ ไว้แป๊บเดียว ใช่บ่ตาเบาไปอีกหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย
โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเรียบร้อยเนาะพี่น้องเอ้ย
ร้อยบาทนี้
อ่าสิบแผ่นพี่น้องเอ้ยอ่าตัว
แผ่นละเจ็ดสิบห้า ยืมไปเป็นที่เรียบร้อย
แม่ ทางอ้ายเพิ่นก็สิเอาใส่เลยว่าซั่นมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคบัดนี้พี่น้องเอ้ย
กินได้
อ่าตัวหำคุณบ่ใส่ส่งแน่นะโอ้ย หาแนวปิดไว้แน่
หาแนวปิดเลย
<laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าเอาลงเป็นที่เรียบร้อยผ้ากระจุงกระจาดพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโธ่พี่น้องเอ้ย อากาศก็เอาแฮง
เรื่องนี้เกี่ยว
<laughs> เอาออกมาเบิ่งอยู่อัน อ่าผ้าตังเฮา
ขนมกับลูกหลานกินเบิดแล้ว
นะบ่เป็นหยังเนาะเอาซื้อมาให้เพิ่นกินนั่นแหละ อ่า ซื้อมาให้เพิ่นกินแหล้วมื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโธ่เอาพี่น้องเอ้ย โอ้ อืม สามพื้นพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ สามพื้นพี่น้องเอ้ย เนาะนี่สี่คูณสี่เด้อ
โดย
อ่าสี่คูณสี่พี่น้องเอ้ย
เออ
อ่าอันนี้ก็คือสี่คูณสี่ ตัวนี้ก็ อ่าสามคูณสี่ตัวนี้เพราะว่ามันเบิดตัวสี่คูณสี่คือกันนะเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยเอาโอเคซะเนาะก็กับเงินพี่น้องเอ้ยเนาะเงิน อ่าสามแสนพี่น้องเอ้ยเนาะสิได้ให้ทางอัน เอ้ยเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะสามแสนกีบเนาะ อ่าไว้ซื้ออยู่ซื้อกินเด้อ
จบบ่ล่ะ
โดยสามแสนเนาะ
เออ
อ่าโดยโดยพี่น้องเอ้ยเป็นทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นเงินของทางแม่ฮักของทางไอ้หมานเด้อเพิ่นได้ให้ทางบ่แสนซื้อข้าวของมามอบให้ทางเอื้อยมื้อนี้เนาะ
โดย โดย
โดยก็ ดีอกดีใจมีแต่ให้ทางอ่าเอื้อยขอบบุญขอบคุณอวยชัยให้พรเพิ่นได้เด้อ
โดย ขอขอบคุณขอบคุณเด้อแม่ฮักเอ้ยที่ซื้อปลากระตาดมาให้
โดย โดย
ลูกหลานแล้วก็มีผ้ายางแล้วก็ แนวกินขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อให้เจ้าอยู่ดีมีแรงเด้อเงินคำไหลมาเทมาเด้อ
โดย
ก็อวยพรบ่เป็นเนาะ
โดย เอาดีใจนำเนาะ โดยเอาสู้ๆและบัดนี้ต่อไปเนาะ
โดย
อ่าพากันค่อยเฮ็ดค่อยสร้างค่อยเก็บค่อยออมเอาแหล้วเนาะเฮาบ่มีก็ เฮาก็ดุมันขยัน มันเฮ็ดมันสร้างอ่าจักมื้อมันก็อาจสิมี
โดย
เนาะถ้าเฮาบ่ขี้คร้านพี่น้องเอ้ย
อ้อ
อ่าเฮาก็ คือสิ มีไปมื้อหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะก็ค่อยเฮ็ดค่อยหาไปเนาะ
โดย
โดยโดยเอ้าก็มีแต่เท่านั้นเด้อบัดนี้เด้อว่าแสนสิได้เดินทางกลับแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมอบอ่าเครื่องเข้าของให้ทางอ่าเอื้อยเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทางบ่แสนก็ดีอกดีใจนำเนาะ
โดย โดย
ที่ว่าได้ทำหน้าที่เป็นสะพานบุญให้ทาง ผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะซื้อผ้ากระทุงกระจาดมา อ่าให้กับทาง อ่า เอื้อยเอื้อยหยังเกาะ
เทือง
เอื้อยเทืองพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ผ้ากระจาดเนาะ อ่า ทางบ่ตาเพิ่นก็ออกไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นอ่าเพิ่นสิพาไปเวียกเพิ่นเนาะ
ชื่อนี่น่ะคักอยู่นี่นะ
โดย
อ่าเพิ่นเพิ่นพาไปเวียกเพิ่นเพิ่นออกไปแล้วพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าเฮาก็ดีใจนำเนาะ
โดย
อ่าเดี๋ยวทางบ่แสนก็สิได้ อ่าเดินทางกลับคือกันม่วนกลับพี่น้องเนาะก็ไปเวียกต่อแหละเนาะ
โดย
<laughs> เอาโชคดีเด้ออยู่ดีมีแฮงเนาะ
เออโชคดีบ่าวแสนก็ได้อยู่ดีมีแรงบ่าวแสนก็ได้เดินทางปลอดภัยบ่าวเอ้ย
โดยโดย โดยสำบายดีเด้ อเนาะ
ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆแหละบ่าวเอ้ย
<laughs> โดย โดย
ที่มาอันส่งพระกระตาดให้
<laughs> โดย
ให้อยู่ดีมีแรงบ่าวแสนเอ้ยเจ้าก็ได้
โดยโดยอ่าเนาะเอาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะกะเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง เล็กน้อยก่อนภายในเรือนชานเพิ่นเนาะพู้เป็นผ้าห่มแบบให้เพิ่นเรือนชานเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย อ่าเจ้าเนาะถือว่าหนักหน่วงพอสมควรอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะครอบครัวเพิ่นกะ อ่านี่ ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคได้พี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะอันนี้ก็จะเป็นเฮือนซานของเพิ่นที่ว่าทางบ่แสนซื้อผ้ากระจุมกระจาดมาให้เพิ่นมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุณขอบคุณทาง แม่ใจดีอยู่ทางต่างประเทศเนาะที่ว่าเพิ่นได้ช่วยๆเข้ามาครอบครัวเฮือนซานของทางเอื้อยเทืองพี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเนาะปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมหวังดังปรารถนาขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจเนาะอ่าบ่ว่าสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอันใดก็ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไปเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับลูกหลานต่อไปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ลาแล้วพี่น้องเนาะแล้วก็ขอบคุณขอบคุณทางพ่อตาเพิ่นหลายๆเนาะที่ อาสา มาส่งผักกาดให้มื้อนี้พี่น้องเนาะแล้วก็เป็นพวกสีพวกหยังอะไรพี่น้องเอ้ยให้ทาง อ่าทางบ่แสนเนาะก็ให้ อาศัยรถเพิ่นมามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เพิ่นจะได้เดินทางไปเวียกต่อแล้วแหละพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ สิได้ลาพี่น้องไปก่อนเด้อเนาะพี่น้องเนาะพบกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเนาะพี่น้องเนาะ